สวัสดีทุกคนที่อยู่ในช่อง Perfect Perfect นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวไฟ UFO กันนะครับ มีมีสองตัว ตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ย ผมเคยซื้อมาเมื่อก่อนรับประกันหกเดือนเอง นี่เพิ่งสามเดือน เสียแล้ว เสียไวจังเนี่ย ผมจะไม่แนะนำอย่างนี้นะครับ เนี่ย ตัวเนี้ย แต่ตัวที่เราจะแนะนำคือตัวใหญ่นี่ครับ ยี่ห้อไก่ฟ้า สองพันห้าร้อย วัตต์ กันน้ำ เป็นตัวใหญ่นี่เลยนะครับ แล้วก็จะมีรีโมทให้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ผมติดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ อันนี้นะครับ นี่ตัวนี้ผมติดกับเสาท่อแล้วนะครับ มีรีโมทให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แต่ผมขอไม่หยิบรีโมทแล้วกัน เดี๋ยวจะถ่ายทีตอนกลางคืนให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นดวงนี้ จะเห็นไฟสีเขียวกระพริบมาด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูกันตอนเย็นได้นะครับ นะครับ โอเคครับ ราคาตัวนี้พันอันละหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อยบาท ฮะ อันนี้คือติดตรงหน้าบ้านนะครับ เพราะว่าหน้าบ้านไฟอันนี้มันเสียนะครับ ไฟ เสามันเสีย แล้วหาเวลาซ่อมไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ดิ มันมันสูงนะครับ จะขึ้นไปซ่อมได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยต้อง เอาไฟ UFO มาแทนที่นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะพามาดูไฟเซนเซอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูต้นไม้ของผมนะ ต้นไม้ ต้นไม้ มา จะพามาดูต้นไม้กันนะครับ ต้นไม้ ออมเพชร อันนี้ต้น หัวหอม ต้นหัวหอมนะ หัวฝังอยู่ อันนี้ต้นคุณนายตื่นสายของน้องไก่นะคะ ต้นนี้ อันนี้ของสองคนนะครับ อันนี้ อันนี้ของผมเองนะครับ อันนี้ก็คือของผมเหมือนกัน ดูดอกนี้สิ ขอมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ฝั่งนี้คือต้น ฝั่งนี้คือต้นดอกดาวเรืองของผมนะครับ อันนี้ของน้องไก่ไม่รู้ตายได้ไง อันนี้ของของผม นาวัว ไอ้ต้นไม้มะแขวนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟคริสต์มาสแบบโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพามาดูสาย
โอ้ย
เฮ้ย
ใครเทน้ำไว้หมดไว้หมดเลย
ไว้มาฉีดน้ำใส่โทรศัพท์ทำไมเนี่ย เดี๋ยวลำโพงก็เสียอีก อันนี้คือแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ มันคือไฟคริสต์มาสนะครับ เนี่ย เออครับ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไปเจอกันอีกที คือติดตามกันตอนต่อไปได้นะครับ ติดตามตอนต่อไปประมาณ ห้าโมง เอ้ย ไม่ใช่ครับ หกโมงเย็นนะครับ จะมาทำดูกันตอนไฟติดกันนะครับ ตอนนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ